ดูเอาครับพี่น้อง เด็กบ้านนี้ก็กินอย่างนี้กัน แล้วกินเยอะด้วย กินทุกวัน ไม่ให้กินก็ไม่ได้ ของโปรดเขาเลย โอ้ย ตายตายตายอ่ะ เอาเปลือกไปไหนลูก ติดเปลือกอยู่นิดนึงไปแทะ ทิ่มปากทิ่มอะไรแล้วนะ อร่อยชอบ วางไว้ไปลากมา ของโปรดเขาเลย เฮียตุงกับเฮียตังชอบมาก หมอนทอง นี่ไง เฮียไม่กินนะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ ลูกอ่ะ เนี่ย อ่ะ มาเร็ว เนี่ย อย่าไปแย่งน้องอ่ะลูกอ่ะ มาเอาเนี่ย อีแม่ไม่ได้กินหรอก ซื้อมาลูกหนึ่ง กินเข้าไป เขากินจนชินแล้วนะคะ เขาไม่ได้ร้อนในนะคะ ไม่ต้องกลัว หน้าทุเรียนเขากินทุกวัน ของโปรดเขาอะ พี่ตังทำอะไรลูก ไม่กัดเปลือกเหรอ กัดเม็ด ไปกินเม็ดต่อ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ไปละ พี่ใหญ่ไปหาน้องละ ชอบมากทุเรียน ของโปรดก็ลากมาใส่ที่นอนนอน ติดเปลือกก็ไปแทะเอา หนามนะลูก หนามนะ หนามทิ่มปากไม่หล่อนะ บอกว่าก็เอา เฮียไปไหนอะ กินน้ำ ตั้งๆไปไหนลูก นั้นเม็ดมันหรือเปล่าลูก อร่อย กินน้ำก่อนเฮีย หอม กินชอบมาก ของโปรดของเฮียเขาอะ กินเข้าไปลูกเอ้ย อร่อยจริงๆ ไปกินน้ำ กินเยอะแล้ว กินน้ำด้วยลูกไป กินน้ำนะ ไม่เอาแล้วลูก มันเยอะแล้ว ไปกินน้ำ ตุงๆ ไปกินน้ำด้วยนะลูก ไปไป ลากมาครับ พอแล้วครับ ไปกินน้ำกัน ไปละ โอเค